อันนี้คือลูกปัจจุบันที่เพิ่งถ่ายเมื่อวานนะคะ ลูกโตแล้วนะคะ เยอะมาก ดกมากนะคะ ทำซุ้มให้ใหม่ นางก็เลื้อยไปเรื่อย เดี๋ยวนะคะ สวยงามมาก
สวยงามมากนะคะ นี่กำลังจะโต ดกมากตรงนี้ นี่ ยาวกว่าฝ่ามือแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ หลายลูกมาก เป็น10นะคะ ตรงนี้ นี่ อันนี้ลูกยาว ลูกแรกที่เป็นนะคะ ลูกนี้ใหญ่มาก เท่าแขน
อันนี้นะคะคือคลิปถ่ายไว้ตอนที่ทำซุ้มให้เสร็จใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำตามสไตล์ของเรานะคะ มันก็ไม่ได้สวยมาก มีอะไรก็แบบพันๆเรื่อยๆขึ้นไป ใช้ไม้ไผ่แล้วก็เชือกนะคะ แล้วก็มีเหล็กบ้าง เลื้อยทำเป็นโค้งขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาเชือกพัน อันนี้คือที่ทำซุ้มต่อให้นะคะ ตอนแรกมันมีแค่ฝั่งนี้ มันก็เลื้อยไปไม่เยอะ มันก็จะได้ลูกไม่เยอะนะคะ ก็ทำซุ้มให้นางใหม่ นางจะได้เลื้อยไปเยอะๆ มีลูกเยอะๆนะคะ ก็ทำข้างบนข้างๆ ปีนี้ให้นางหมดเลย ทั้งหลังเลย มะระนะคะ ทำซุ้มให้ทั้งหลังเลย ยกให้เลย อีกฝั่งหนึ่งตอนแรกเป็นแตงกวา แต่ไม่เยอะ ปีนี้มันร้อนมากนะคะ ก็เลย ปีนี้ได้มะระดกมากๆ ปลูกรู้สึกจะปลูกมา3ปีแล้ว ปีที่แล้วปลูกช้าก็เลยได้ไม่เยอะ
ลูกแรกนะคะ อันนี้ ลูกแรกใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ แตงก็เยอะนะคะ เป็นลูกดกมาก แตงแค่ 3ต้นนะคะ ดก กินไป 6-7 ลูกแล้ว ออกดอกตึมเลย ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ดกมาก กำลังออกดอก อันนี้บวบนะคะ ไต่ขึ้นตรงนี้ บวบ นี่ บวบไม่ได้กินลูก ปลูกไว้กินยอดมัน กินไป 2-3 รอบแล้ว เอาไปแกงนะคะ อร่อย แกงอ่อม ยอดบวบ แกงใส่ด้วยกันกับยอดมะระ นี่นะคะ นี่ทำให้เขาเมื่อเช้านี้ ไต่ขึ้นไปลูก ไต่ขึ้นไป ไปตรงนู้น นี่ ทำซุ้ม งูปลาปลาให้นะคะ ให้มันไต่ขึ้น โค้งๆขึ้น จะได้มีพื้นที่เยอะๆ
อันนี้จะสังเกตได้ชัดเลยนะคะว่านางแผ่มาเยอะแล้วนะคะ ก็ทำซุ้มประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ได้อาทิตย์หนึ่ง แผ่ไปเยอะแล้ว อาทิตย์หน้าน่าจะเต็มทั้งหลังแล้วนะคะ ถ้าเข้ามาในนี้นะคะ จะลืมออก เข้ามาแล้วก็จะอยู่ในนี้ นานมาก เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงบางที เด็ดนู่นเด็ดนี่ จับนั่นจับนี่ ถอนหญ้า มันมีความสุขอะเนาะ ไม่อยากออก ดูนะคะ ออกทุกกิ่งเลยนะคะ นี่เลื้อยอยู่ข้างล่างก็มี ติดดินแล้ว อยู่ต่ำๆก็ออกนะคะ ดกมาก ตรงนี้เลื้อยไปทั่วเลย ให้มันเลื้อยไปฝั่งแตงกวาแล้วนะคะ เอามะระดีกว่า ผลงานซุ้ม ตามซุ้มให้นางก็ห้อยมาแล้วนะคะ ต้องแต่ง
เดี๋ยวต้องผสมแล้วนะ หนึ่ง สอง อันตรงนี้อีก สาม ยังไม่ได้ผสม ตรงนี้สวยมาก
ดาวเรืองกำลังสวยนะคะ ดอกใหญ่มาก นี่ดู นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก นะคะ ดอกใหญ่มาก ดาวเรืองสวยมากๆ นี่ดอกใหญ่มาก